สวัสดีค่ะชื่อนุชน,นะคะวิภาพรคำให้สุขาอายุ45ปีค่ะเมื่อก่อนนี้มีปัญหาสุขภาพก็คือเป็นไมเกรนขั้นรุนแรงถึงขั้นว่าเราเราเครียดอะคะ่ะว่าทำไมถึงปวดหัวตลอดเลยก็หาวิธีรักษาคือไปอปรึกษาคุณหมอเนาะคุณหมอก็ให้ยามาทานแล้วก็ทานมาเรื่อยๆจนเป็นเดือน2เดือนคะ่ะก็ไม่ดีขึ้นเขาก็เลยเริ่มให้ยาแรงขึ้นก็คือฉีดยาเขาก็บอกว่าคุณหมอกว่า ลองลองไปฝังเข็มดูไหมฝังเข็มแล้วก็นวดนวดเพื่อที่จะให้แบบว่าเราแบบหายปวดหายผ่อนคลายเพราะว่าเวลาเราปวดเราแบบมันตึงไปหมดเลยค่ะทั้งตัวมันเหมือนกล้ามเนื้อเราค่ะมันมัดนะคะทรมานมากเลยค่ะช่วงนั้นใช้ชีวิตค่อนข้างทรมานค่ะเขาไม่ได้หายแต่ว่าได้โรคเพิ่มมาก็คือทำให้เป็นโรคหัวใจตีค่ะ เลยทำให้เราเครียดแบบไม่อยากใช้ชีวิตจนกระทั่งนะคะได้มาลองทานผลิตภัณฑ์พล l ิินก็คือลูกสาวแนะนําว่าแม่เห็นปวดหัวกินยาเคมีมานานแล้วก็ไม่หายสักทีเขาบอกว่าเป็นอาหารเกี่ยวกับการบําบัดนะแม่ทานดูลองทานดูเผื่อจะดีขึ้นก็เลยตัดสินใจลองทานดูค่ะพอได้ลองทานพล l ิินไปนะคะประมาณ3วันรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราเบา เบาในที่นี้หมายความว่าตื่นนอนตอนเช้ามาค่ะคนเป็นเมเกน่จะมันจะมึนหัวมันจะไม่โลง่งบ้านจะหมุนอะไรแบบนี้แล้วก็อารมณ์เราก็จะงดหงิดอะไรเงี้ยค่ะแต่มื่นั้นรู้สึกเราตื่นมาแล้วอารมณ์ดีแล้วแบบมันรู้สึกเบาเนื้อเบาตัวแล้วก็ไม่มึนหัวอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยอารมณ์เราก็ดีขึ้นนะคะเราก็เลยห่างจากยาเคมียาเคมีที่เราเคยทานทุกวันทุกวันเงี้ยค่ะเราก็เลยลองงดงดแล้วก็มาทานพพลีตินนะคะ หลังจากนั้นก็รู้สึกเรื่องปวดหัวเนะะี่ยค่ะห่างออกไปเรื่อยๆทุกวันนี้นะคะนุ้สามารถขับรถนะคะไปไหนมาไหนได้เองใช้ชีวิตแบบเหมือนคนทั่วไปได้อะคะ่ะไปข้างนอกอยากไปเที่ยวก็ได้ไปอยากไปไหนไปต่างจังหวัดก็ได้ไปหัวใจตีบที่นุชเคยเป็นนะคะเวียนหัวปวดหัวทุกสิ่งอย่างก็ดีขึ้นได้ใช้ชีวิตตอนนี้มีความสุขมากมค่ะขอบคุณค่ะ